รวมกันดั้มทั้งหมดของนีล เนลเซนพ่อหนุ่มน้อยอัจฉริยะ Early Genius เปิดมาที่ตัวแรกก็คือไฮอาคุชิกิ Custom เป็นหุ่นที่นีล เนลเซนนะครับใช้ในการแข่งขัน battle นะฮะเป็นตัวแรกก่อนที่ภายหลังจะเปลี่ยนไปใช้เซนโกคุแอสเทรโดยที่จุดเด่นของตัวนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ระยะกลาง แล้วก็มีการขับเคลื่อนที่ค่อนข้างสูง โดยที่มีฉากออกมานิดเดียวใน Gundam Build Fighter นะครับตอนเปิดตัวของเขานั่นเอง ถัดมาตัวที่2เซนโกคุแอสเทรกันดั้มตัวนี้มี base มาจากแอสเทรกันดั้มเรดเฟรมโดยที่ดีไซน์ออกมาให้เป็นซามูไรมากขึ้น มีดาบ 2 เล่มนะฮะจะไม่มีอาวุธระยะไกลเลย แต่ด้วยความสามารถในการบังคับของนีล เนลเซนนะฮะที่เป็นอัจฉริยะนั้น สามารถบังคับต่อสู้กับหุ่นระยะไกลระยะกลางได้แบบสูสีเลย แล้วก็มีท่าไม้ตายเด็ดๆ โดยการที่สามารถบีบอัดอนุภาคพัสกี้นะครับมาเป็นพลังให้กับตัวหุ่นของเขาได้ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าเป็นหุ่นยนต์ขวัญใจของแฟนคลับหลายๆคนเลย ตัวที่ 3 นินเพากันดั้มตัวนี้ได้ base หลักมาจากอิมเพากันดั้มในซีเดทินี่นะครับ โดยที่มีการดัดแปลงให้มีความเป็นนินจามากขึ้น แล้วก็มีความดุดันในเฉดสีของเขา มีดาวกระจายอันใหญ่นะครับที่มาจากปีกหลังของเขานั่นเอง โดยที่ตัวนี้ก็เช่นเคย เน้นการต่อสู้ระยะประชิด ประสิทธิภาพนี่คือสูงมาก ความไวนี่แบบสุดยอด แล้วก็ถือว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งนะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างมากเลย และตัวสุดท้ายนะฮะแถมให้นิดนึงตัวที่ 4 นั่นก็คือ Scrambler Gundam ตัวนี้อาจจะไม่ใช่หุ่นของนีล เนลเซนโดยตรงนะฮะ แต่มาเป็นหุ่นของบริษัทยาจิมะโดยที่นิวนั้นเป็นหัวหน้าวิจัยอนุภาคสปาร์กี้ในบริษัทยาจิมะนั่นเอง ตัวนี้โผล่มาในภาค Gundam Build Fighter Thai Island War นะฮะที่เป็น OVA โดยที่หุ่นตัวนี้ฮะมีแรงขับเคลื่อนที่สูงกว่าทุกตัวที่พูดมาเลย แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็น Burst Mode ได้ และตอนท้ายของภาคนี้ก็จะเกิดการคลุ้มคลั่งนะฮะที่เราเด็กภาคไทยเนี่ยต้องรวมพลังกันทุกคนเลยถึงจะปราบได้ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับหุ่นที่รวบรวมมาของนีล เนลเซนคุงถ้าขาดตกหล่นตัวไหนไป สามารถคอมเมนต์บอกข้างล่างเราได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนดูจบแล้วชอบคลิปนี้ก็ไม่เอ่ยยังไงฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับผม ตัวต่อไปอยากให้เราทำตัวไหน คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลย